Partial fractions ก็คือเศษส่วนย่อย อันนี้เป็นอีกตัวอย่างหนึ่ง เรามาทำโจทย์บ่อยๆ จะได้คล่องแล้วก็จะฝึก pattern recognition ก็คือจะทำบ่อยๆ แล้วเราจะจับ pattern ของมันได้ แล้วก็เราจะทำทำได้อย่างรวดเร็ว โอเค อันนี้ให้ทำโจทย์ข้อนี้ให้เป็นเศษส่วนย่อย เราก็จับมาหารก่อน หารเสร็จแล้วจะได้สอง แล้วก็บวกกับเศษส่วนอันหนึ่งอยู่ ซึ่งเราก็พิจารณาเศษส่วนก้อนนั้นโดยพิจารณาที่ตัวส่วนก็คือ x กำลังสองลบ x ลบสิบสองเนี่ย เราสามารถแยกได้เป็นสองวงเล็บก็คือ x ลบสี่กับ x บวกสาม เห็นว่าเราสามารถเขียนใหม่ได้ก็จะได้เป็นรูปนี้ เขียนให้อยู่ในรูปของสองวงเล็บ โอเค เสร็จแล้วเราต้องการ เราต้องทำให้มัน ต้องหาค่า a กับ b โอเค แยกให้เป็นสองพจน์แบบนี้ แล้วก็หาค่า a กับ b แต่ก่อนที่จะทำแบบนั้น เราก็ต้องเอาตัวส่วนของด้านซ้ายมือมาคูณกับทุกพจน์ก่อน เพื่อที่จะกำจัดส่วนออกไป ก็มันจะฝั่งซ้ายมันจะตัดกันจะเหลือแค่ แปด x ลบสิบเอ็ด แล้วฝั่งขวาก็จะเห็นว่ามันจะตัดกันไปได้แล้วมันจะมีตัวคูณอยู่กับตัวคูณ a กับตัวคูณ b อยู่ ซึ่งเราต้องการให้ a เป็นศูนย์เราก็แทนค่าครั้งแรกเป็น x ลบสาม พอ x ลบสามเข้าไป ก้อน a ก็จะกลายเป็นศูนย์ แล้วก็จะเหลือแต่ b แล้วเราหาค่า b ก็ได้ b เท่ากับห้า อีกครั้งหนึ่งเราพยายามให้ก้อน b เป็นศูนย์ เราก็ให้ x เท่ากับสี่บ้าง ก็จะเหลือแต่ก้อน a หาค่า a ก็ได้เท่ากับสาม เมื่อได้ a กับ b แล้วเราก็ไปแทนค่า นั้นเราก็จะได้เศษส่วนย่อยแล้ว ก็จะกลายเป็นรูปนี้ในพจน์อันล่างสุดก็จะตอบแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอีกโจทย์ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งของเรื่องเศษส่วนย่อยครับ